ครับก็สวัสดีครับ ก็ต่อไปจะมาพูดในส่วนของข้อ 9.1 นะครับ ก็คือ จงอธิบายการทำงานของ DAC หรือ Digital to Analog ครับ แบบ R to R แบบ 12 บิต แล้วก็แสดงการคำนวณนะครับก็มาดูในส่วนของตัววงจรกันครับ ก็ตัวโครงสร้างของวงจรก็จะมี R 2 ตัวนะครับ ก็คือ R เฉยๆ กับ 2R นะครับ โดยที่นี้เราใช้ R เฉยๆ เนี่ย ตัวเดียวนะครับ เป็น 10K K โอห์มนะครับ ก็คือ 10 กิโลโอห์มนั่นเอง แล้วก็ 2R นะครับ เท่ากับ 20 กิโลโอห์มนะครับ โดยเราต่อเรียงกัน 12 บิตนะครับ โดยที่แต่ละบิตนะจะมีจุดเชื่อมที่ D0 ถึง D11 ครับ ก็คือมี 12 จุดนั่นเองครับ โดยที่เราเนี่ยจะต่อตัวต้านทานเนี่ย R กับ 2R เนี่ยครับ แบบ 12 บิตเนี่ย เชื่อมเข้ากับ op amp นะครับ ซึ่งเป็น op amp แบบ inverting ครับ ก็คือนี่ครับ op amp แบบ inverting ครับ แล้วก็โดยที่บิตแต่ละบิตเนี่ย มันจะมีผลต่อแรงดันเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ โดยที่บิตที่ใกล้มากที่สุดนะครับ คือบิตที่ D11 เนี่ยครับ จะเป็นบิตที่มีผลต่อแรงดันมากที่สุดนะครับ เพราะใกล้ op amp มากที่สุด โดยที่นี้เรา มันก็คือบิตที่ MSB นั่นเอง แล้วก็บิตตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็คือยิ่งห่างออกไปเนี่ยมันยิ่งบิตห่างออกไปมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีผลต่อแรงดันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงบิตสุดท้ายนะครับ ก็คือบิตที่D0 เนี่ยนะครับ คือบิตที่ห่างมากที่สุดนะครับ ก็คือมีผลต่อแรงดันน้อยที่สุดนะครับ ก็คือจะเรียกว่า LSB โอเคครับ ก็ในส่วนของการคำนวณนะครับ ก็การคำนวณเนี่ย มันจะมีสูตรคำนวณแรงดัน output นะครับ คือตรงนี้ก็คือ V out ตรงนี้นั่นเอง ซึ่ง V out ตรงเนี้ยมันก็เรียกอีกอย่างก็คือ V ของ DAC นั่นเองก็คือตรงส่วน V out นะครับ แล้วก็สูตรในการคำนวณก็คือ V out เท่ากับ V reference คูณกับ D ส่วนด้วย 2 กำลัง n นะครับ โดยที่ D ตรงเนี้ยมันคือ digital value นะครับ ก็คือเป็นค่าเลขทศนิยมของบิตนะครับ แล้วก็ n ตรงนี้ครับจะเป็นจำนวนบิตนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 12 บิตนั่นเอง แล้ว V reference คือแรงดันอ้างอิงนะครับ โดยที่พอเราบอกว่าเป็น DAC 12 บิตนะครับ ก็คือมี n เท่ากับ 12 นั่นเองนี่ก็จะได้ 2 2กำลัง n ก็คือ 2กำลัง 12 จะได้เท่ากับ 4,096 ครับ แล้วก็พอเราเอามาเข้าสูตรคำนวณนะครับ ก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูของตัวอย่างการคำนวณนะครับ ก็คือวงจร สมมุติว่าวงจร DAC 12 บิตเนี่ยมีแรงดันอ้างอิงหรือ V reference นะครับ เท่ากับ 5 โวลต์ แล้วได้ input digital มานะครับ หรือ binary input นะครับ เป็นเท่านี้ชิป11000010101001นะครับ ตรงนี้ขั้นตอนในการที่เราจะคำนวณนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องแปลง binary input เป็นเลขฐาน 10 ก่อนนะครับ ก็คือแปลงตรงส่วนนี้ครับ ที่เป็น 1100อะไรนะครับ ให้กลายเป็นเลขฐาน 10 ก่อนนะครับ โดยการที่เราจะเอาค่า 10 เนี่ย ไปคูณค่าของมันแต่ละบิตนะครับ ก็อย่างเช่นตรง 1 ตรงนี้ครับ มันเป็นบิตที่บิต10 12 นะครับ ก็เลยเอามาคูณกับ 1 คูณ 2กำลัง 11 นะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มบิตแรกที่ 2กำลัง 0 นะครับ ก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็น 2กำลัง 11 ก็ไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนเป็น 1 เป็น 0 อะไรก็เอามาคูณกันนะครับ อย่างตรงนี้ครับ เป็นบิตที่ 10 นะครับ ก็คือแต่มันเป็น 0 ใช่ไหมครับ เราก็เอา 0 มาคูณกับ 2กำลัง 9 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอคูณกันเสร็จปุ๊บได้ค่ามาเท่านี้นะครับ ก็ได้ค่า D มาละ ก็คือเป็น digital value นะครับ ค่าตรงนี้มา พอเราได้ค่า digital value มาปุ๊บ เราก็จะมาคำนวณหา V out หรือก็ VDAC นั่นเอง ก็ V out เท่ากับ V reference คูณ D ส่วนด้วย 2กำลัง n ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ แทนค่า ก็จะได้เท่า V out หรือ VDAC เท่ากับ 3.80 โวลต์นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ